ศัลยกรรมเถื่อนงั้นเหรอ ไม่ทราบว่าทำการสืบสวนไปถึงไหนแล้วครับ
หมอที่ไม่มีใบอนุญาต หากินนอกโรงพยาบาล แล้วยังผ่าตัดสมอง สี่ ห้า หก เจ็ด
เท่าที่เห็นก็ดูเหมือนไม่ใช่ห้องผ่าตัดด้วยและการผ่าตัดในที่แบบนั้นคือเป็นไปไม่ได้เลยครับ ในเกาหลีมีแค่อาจารย์ชเวเท่านั้นที่ผ่าตัดเคสแบบนี้สำเร็จได้
เบลด ถ้าเดินผ่านทางเหล่านี้แล้วตรงสุดทางเดิน
มีแก่นแท้ของมนุษย์อยู่ไงล่ะ
รู้เหรอคะว่าเป็นใคร
แน่นอนอยู่แล้ว
หรือว่าตอนนั้นเด็กคนนั้นเหรอ
ฉันจะไม่มีวันได้ก้าวเท้าเข้าไปในห้องผ่าตัดที่เธอทุ่มกายถวายชีวิตอีกต่อไป ถ้าผมลงมือผ่าตัดเองมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าผมจะผ่าตัดให้ตัวเองได้ยังไงล่ะ
ถ้าพลาดเกิดรอยบาดเล็กๆที่เส้นประสาท
กล้าทำแบบนั้นแลกกับศักดิ์ศรีตัวเองล่ะ
พวกคุณทั้งสองคนเหมือนกันมากค่ะ แม้กระทั่งความบ้านิดๆ
สารวัตรครับ
นางเด็กน่าสมเพชแถมยังฆ่าคนอีกต่างหาก
อาจารย์เป็นคนบอกเองไงคะว่าเราสองคนเหมือนกันมากยังกับพิมพ์เดียวกัน
เลิกรังควานคุณหมอจองสักทีเถอะครับ แต่แค่นี้คุณหมอจองก็ดีพอแล้วครับ
ความรู้ทั้งหมดที่เธอใช้ในห้องผ่าตัด ฉันเป็นคนสอนและเลี้ยงเธอมา
ความปรารถนาของฉัน คืออยากให้อาจารย์หมดลมหายใจเร็ว